ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับเด้อกับนายนุฟาร์มอ่ะ มื้อนี้กับวันพฤหัสบดีที่สิบเก้านะครับเนาะเอาช่วงเช้าๆมาเอางัวทองครับพี่น้องครับผู้ใดหาราคาอ่าพอฟังราคาเกษตรกรจับต้องได้มื้อนี้ก็มีอ่างัวทองมาให้พี่น้องนี่หลายตัวอยู่กับเฟรมใหญ่ๆเลยนะครับเด้อ งัวบดๆนะครับพี่น้องครับงัวแดงนะครับอ่างัวสาวทองแรกนะครับอยากได้แบบใดเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งกันนะครับเนาะอ่าผู้ใดโทรไว้ได้ก่อนนะครับเห็นแล้วนี่ก็ให้เฝ้าโทรนะครับเนาะต่อรองเอาได้บ่ได้ก็จังว่ากันนะครับขันซ่าสิบ่ทันนะครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านโคกเจริญตำบลหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องผู้ใดหาแรงงัวอ่าทองราคาถือว่าถูกเลยล่ะพี่น้องครับเอาเขามาเลือกมาคัดเอาหรือเบิ่งผ่านคลิป Boonchoo ได้นะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับพี่น้องครับกดแชร์กดไลค์ด้วยครับพี่น้องเด้อเวลาคลิปลงต่อไปนี่ก็พี่น้องจะเห็นก่อนหมู่เลยนะครับเนาะ เอา ก่อนอื่นไปทักทายกับเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นายหนูฟาร์มครับพบพ้อกันอีกแล้วครับเช้าวันพฤหัสครับพี่น้องครับ
มื้อนี้มีงัวมาฝากงัวทองนี่จักโตครับอยู่นี่หลาย
หลายตัวครับ
ก็หลายตัวเกือบเกือบเป็น
หลายตัวแม่ลูกซื้อสองได้สามกะสองสามโคมอยู่ครับ
โอ้แม่ลูกก็มีอยู่มันบ่
แม่นครับ
มีอยู่เด้อพี่น้องครับบัดใดพี่น้องเอา
ซื้อสองได้สามไผไผถ่าเวิงตอบเอาเลยครับ
อ่าเอาเบอร์โทรศัพท์มาครับบัดนี้
เบอร์โทรก็ ไอ ดี ไลน์ด้วยครับเด้อศูนย์ แปด สอง ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก ห้าครับผม เฟซบุ๊ก นายนุฟาร์มครับผมครับ
อ่างวดที่จะเปิดราคาต่อไปนี้ส่งฟรีฮอดไสครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเก็บเงินปลายทางพี่น้องบ่ต้องมัดจำจักบาทครับผม
อ่าบ่ต้องมัดจำแล้วก็ต่อรองได้อีกนะครับเนาะ
ต่อรองได้อีกครับผม
ประกันหายห่วงนะครับ
ประกันหายห่วงครับมีใบสัญญาการซื้อขายเรียบร้อยครับผม
อ่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งตัวแรกตัวแดงอ้างลึกนะครับเด้อพี่น้องเอาตัวนี้ อ่านี่เด้อครับเด้อ ตัวนี้นี่ท้องจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดครับผม
ท้องเจ็ดเดือนเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องครับ อ่าลูกที่ไหนครับ
ลูกสามในท้องครับผม
ลูกสามในท้องส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับ ร้อยสามสิบกว่าเนาะครับเนาะ
ร้อยสามสิบบวกนะครับแต่ว่าจะเป็นง้อหุ่นพุมพุมหุ่นหนาๆลึกๆแล้วก็พ่วงหางนี่ยังไงเด้อครับพี่น้อง
แมนครับ หางลากดินเลยครับพี่น้อง
หางลากดินเอาตัวนี้ราคามาครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
บ่ถึงสามหมื่นเห็นว่าพี่น้องครับสองเก้าห้าร้อยอันนี้คือราคาส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานพร้อมดิ
ครับผม ส่งฟรีพร้อมครับผม
อ่าแล้วก็ต่อรองได้อีกนะครับเนาะ
ต่อรองได้พี่น้องถ้าเอางัวอยู่บ้านเลยครับ
อ่ะ ตำหนิบ่มีนะครับเด้อนี่สีบ่มีปานบ่มีดังอันนี้เพิ่นฟังใส่หญ้าซื่อๆเด้อครับเด้อกองหญ้าอยู่นี่ครับผม
เบิ่ง กินหญ้าเก่งๆครับพี่น้อง
กินเก่งครับพี่น้องครับมันเลยอ้วนนะครับพี่น้องเออนี่นะครับ นี่แหละพุ่มพุ่มสองหมื่นเก้านะครับต่อเอา
ครับผม
ผู้ใดมักหางยาวๆนี่พี่น้องตัวนี้ได้อล่ะหางยาวลากดินพวกไงพร้อมนะครับเนาะคุณเดี๋ยวจะให้เบิ้งมุมนี้นะครับเด้อเบิ้งชัดๆนะครับ อ่ะนี่ แต่สิพาเบิ้งอ่าด้านท้ายนะครับนี่โคนหางใหญ่ๆอ่างๆลึกๆเบิ้งท้ายยางอ่ะนมบ่ติงนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะนี่นะครับเนาะเอา อยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับตัวนี้ ตัวใหญ่ๆพุ่มๆนี่แหละงวดหลักสอง อ่าอยู่ภาคเหนือภาคใต้อยากได้ภาคกลางอยากได้ก็โทรได้เด้อครับเด้อเห็นว่าไปส่งภาคกลางจังหวัดยังก่อนผม
ครับผม สุพรรณบุรีลพบุรีส่งหมดครับผม
สุพรรณบุรีลพบุรีเด้อครับพี่น้องครับเออลพบุรีแล้วบางจังน้อยตัวนี้มีกระสืออาละวาดอยู่ผมเห็นเข้า
เออแม่นครับ
<laughs> ลพบุรี
ผู้ใดเลี้ยงหมูระวังดีๆ
ควรเลี้ยงหมูแล้วมันดีมันสิไอ้แลบลิ้นยิงเฉาใส่เด้
ครับผม
เออนี่นะครับเนาะ ตัวนี้สองหมื่นเก้าเอาเบิ้งชัดๆพี่น้องจากเบิ้งเล็บนะครับ อ่ะผมจะถ่ายให้ดูชัดๆนะครับเนาะ อ่าให้เห็นทุกส่วนไปนมมติง นี่เบิ้งแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับ เออนี่เด้อ อ่ะ ตัวแรกนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่สองครับ
ครับผมตัวที่สองอ่า
ตัวที่สองตัวนี้เฟรมใหญ่บักคักนะครับเด้อ
เท่าโบดบัดนี้เขาเอิ้น
เท้าบด
สียังก็ฮื้อนี่แต่ว่าโบดดีขนาดเลย
ใหญ่ เท้าบดเหรอครับพี่น้องครับ
ครับผม
เออตัวนี้เท้าบดท้องจักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือน เอส เค ห้าเก้าสี่ครับ
ท้องมารวยเด้อครับห้าเก้าสี่เจ็ดเดือนส้นสูงนี่ร้อยสี่สิบห้าบวกบวก
ครับผม แมนครับ
ไปหาร้อยห้าสิบพุ่นละ
ไปห้าร้อยห้าสิบพุ่นละครับ
แมนครับตัวใหญ่เด้อครับคือตีต่ำๆให้เด้อพี่น้องส้นสูงนี่
ตัวนี้ ผ่านลูกมาแล้วหนึ่งตัวลูกสองในท้องครับ
อ่ะลูกสองในท้องตัวนี้เป็นงัวที่โบดที่จัดเต็มนะครับเนาะ
ครับผม
อ่านี่นะครับเด้ออ่ะนี่เครื่องน้ำดำนี่แหละครับผม นมบติงได้ความสดนะครับเนาะเออนี่ เออนี่นะครับเด้ออ่ะนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องครับ ตัวนี้นายนบเปิดที่เท่าไหร่ครับนี่
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดนะครับเอาใส่เบียดร้อยห้าสิบแล้วเบ้าได้ไงพี่น้องอ่ะสามหมื่นเจ็ดคือมันตัวบักใหญ่นะครับเนาะ
ครับผม บักใหญ่เง่าพร้อมครับตัวนี้
แล้วก็เป็นงัวท้องใหญ่ยาวนะครับเนาะอ่ะตำนี้กับว่าน่าจะมีอย่างที่เนาะ
บ่มีครับตัวนี้นมงาม
อ่ะบ่ บ่มีนะครับพี่น้องตำนี้ไม่มีนะครับเนาะ
ครับผมตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นลูกตัวแม่นะครับเพราะว่าลูกตัวก้อนเป็นตัวผู้ครับผม
โอ้นี่มันที่สลับกันนะพี่น้องครับเอออ่ะตัวใหญ่ๆเบื้องมุมไกลๆกว้างๆครับพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวเด้อมาน้องยืนถ่ายดีๆกันนะครับเนาะ อ่ะนี่ ตัวนี้สามหมื่นเจ็ดนี่แหละพี่น้องครับเออตัวใหญ่ๆเนี่ยแหละเอาเบื้องมุมไกลๆเบื้องกว้างๆเอาครับพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆหูสั้นๆ
ครับผมงัวทุกตัวอยู่นี่เปลี่ยนเข้าให้พี่น้องเบิดทุกตัวนะครับ
เปลี่ยนเขาให้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม เอาไปพร้อมเลี้ยงครับผม
อ่ะพร้อมเลี้ยงนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับเบื้องใกล้ๆนี่แหละครับผมอ่ะ นี่นะครับตัวใหญ่ๆสามหมื่นเจ็ดเอามาเลือกเอาผู้ใดอยากจะเบิ้งซื้อสองได้สามค่อยๆเบิ้งไปเด้อพี่น้องครับ นี่ตรงนี้ตัวถึกใจละเอาสองสามสองตัวแล้วตัวที่สาม
ตัวที่สามครับตัวนี้ออกหูกระทบครับผม
หูกระทบตะวาเป็นงวดทองแรกมั้งบ่งทองสอง
ตัวนี้เป็นแยกลูกนี่ครับ
โอ้ยอยากลูกตะวางวดหนาสด คัก
สดใสดีขนาดผสมไว้แล้วผสมเจ้าโตโน่ครับตัวนี้
โตโน่
ครับผม
ตัวนี้สูงมากคักเลยพี่น้องครับ
สูงร้อยห้าสิบเจ็ดถึงร้อยหกสิบ
เออร้อยห้าสิบเจ็ดถึงร้อยหกสิบนะครับเนาะ
เชื่องครับตัวนี้
อ่ะตัวนี้เชื่องเชื่องบดจะออกอ่าเป็นลูกกระทบนะครับเนาะ
ลูกกระทบโบดจัดเลยล่ะ
แต่ว่าได้สายโค้งสร้างมาแท้พี่น้องท้องโตโน่จักเดือนละครับ
ไอตัวนี้ผสมโตโน่ไว้ครับเขาก็ผสมครับผม
โอ้ฮอถ้าผสมเป็นงัวแยกลูกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม มีวิดีโอการผสมให้ครับผม
อ่าผสมอ่าให้จักจักมือละครับ
ผสมอ่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับ
พัน โอ้ประมาณอาทิตย์หนึ่งท่านในพันรอบแล้วพี่น้องเด้อเป็นงัวอ่าลูกที่สองนะครับเนาะที่สมให้นะครับแต่ว่าบดแล้วก็ตัวใหญ่จัดนะครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม ครับผม ตัวใหญ่เลี่ยมตัวดีครับ
นี่ ตัวอย่างใหญ่เลย สูงไปเบียดร้อยหกสิบอ่ะพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งอยู่นี่นะครับเนาะ
เบียดร้อยหกสิบครับ
เมียน อ่ะงัวใหญ่นะครับพี่น้องอ่ะเบิ้งเล็บเอานะครับพี่น้องนี่ไม่มีปัญหาดอกนะครับ ราคาค่อยดูด้วยพี่น้องครับเป็นงัวบดจัดเต็มขึ้นกัน อ่านมไม่ติ่งนะครับเนาะนี่นะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวจะ อ่าถามราคาให้นะครับเนาะ เออเอาพอไว้อันหนาทั้งนี้มานี่ เออเนี่ยก็ได้ เดี๋ยวสิโอ้ยของแดดให้มันดึงไปข้างมือก็ได้ครับเออให้เห็นสีชัดๆนะครับพี่น้องเออเอา โอเคนะครับ
เอาอีกจักหน่อย
เออเออยืนดีๆไปนี่เดี๋ยวจะถามราคาให้งามๆนะครับเอาตัวนี้ใหญ่ๆนี่ เปิดที่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
ตัวนี้สองหมื่นเก้าครับพี่น้องก็เปิดให้ต่ำกว่าราคาเนื้อไปเลยตัวนี้นะครับเนาะสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ
ครับผม ครับผสมให้แล้วเรียบร้อยครับผม
อ่ะต่อเอาทรงฟรีถั่วอีสานผสมให้แล้วนะครับ
ครับผม
อ่ะทวนอีกที่ผสมตัวใดครับ
เจ้าโตโน่ครับสายเท่าด้วยครับโตโน่นี่
โตโน่นะครับพี่น้องครับอ่ะ
เป็นเป็นงัวสายเท่าด้วยครับ
เป็นงัวเทาโตโน่นะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะเบิ้งชัดๆเอาเบิ้งมุมไกลๆพี่น้องแบบนี้เบิ้งคอแดงแล้วสูงร้อยหกสิบห้าได้อยู่เนาะ
ครับ
นี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับผมนี่ อ่ะ นี่แหละหางยาวๆเอาสามตัวแล้วพี่น้องครับตัวต่อไป
ตัวที่สี่สาวท้องแรกบัดนี้
ตัวที่สี่สาวทองแรกแขนดีๆตัวนี้พี่น้อง
ครับตัวนี้แคนดี
อันนี้สาวทองแรกอะ จะออกเป็นงัวโบดจัดเต็มขึ้นกันนะครับใส่กันร้อย
แผ่นหลังนอนได้
อ่ะ ลอยใส่หนากะตั้มเต้าขนาดจะร้อยสี่สิบสามใส่สี่สิบกว่าสี่สิบบวกเอ่ะ
<laughs> แผ่นหลัง ครับผม ครับผมประมาณร้อยสี่สิบครับผม
เออร้อยสี่สิบตัวนี้สาวทองแรกอ่าท้องพอได้ก่อนครับ
ตัวนี้ท้องหกเดือนมาทาดอครับ
หกเดือนมัทดอเด้อครับพี่น้องครับงัวทองแรกอ่ะเอาตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ครับผม สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
ตัวนี้สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยตัวเต็มบักคักพี่น้องเป็นงัวท้องพร้อมอ่ะ
ครับผม
เอาบ่เอามักบ่มักพี่น้องกับพิจารณาเอานะครับ
ครับผม
เออนี่เด้อ อ่ะแต่ว่ากันซากกับสิบ่ทันสั่นล่ะในราคาสองหมื่นเก้า
ครับ ครับผม
หูสั้นๆแข้งขาดำนะครับเนาะ อ่ะนี่เบิ้งแผ่นหลังนะครับพี่น้องครับย่างเต็มเลย หลังกับท้ายนี่เงาหางใหญ่ๆ อ่ะนี่เด้อครับเด้อ อ่ะ นี่คอขาแข้งขาดำนะครับ ใส่ประมาณร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ครับเอาร้อยสี่สิบบวกลบนี่แหละครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับเออ อ่ะนี่ตัวนี้แหละอ่ะเบิ้งมุมนี่นะครับ เออนี่พี่น้องสงสัยว่าผมคือถ่ายมุมนี่นะครับคืออยากให้เห็นความสมส่วนเห็นมัดกล้ามเนื้อให้มันอ่าชัดๆนะครับนี่คือคือเขาถ่ายพอพันปุ๊บแต่เขาก็ถ่ายประมาณแบบนี้แหละพี่น้องจะเห็นชัดนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะ นี่เบิ้งอ่าทางถ่ายนะครับ เอาได้สดได้ทองนะครับเนาะ
ครับผม
สองหมื่นกว่าหนึ่งนะครับพี่น้องเออ นี่นะครับเด้อ ตัวต่อไปครับผม โอ้ ตัวนี้งัวเพแดงให้บุญสู้ตาฟ้าสองหมื่นห้านี่ <laughs> บักงามเลยพี่น้องครับงัวคอก
ตัวต่อไปครับเบอร์ห้าครับ
เบอร์ห้าอันนี้เป็นงัวขาวใหญ่
ว่าขาวเท่า
ก็อ่ะนี่นะครับ อ่ะนี่ แข้งขาบัวดีตัวนี้ก็น่าจะใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกนะครับนะ
แมนครับ
อ่ะตัวนี้ท้องจักเดือนท้องพอได้ครับ
ท้องสี่เดือนกับเจบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
เจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้องลูกที่ไหนครับ
ลูกสองในท้องครับผม
ลูกสองในท้องเอานี่เอาราคามาเลยครับนี่
สามสี่ห้าครับ
สามสี่ห้านะครับสามหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะท้องกับเจมบอล
ครับต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเหมือนเดิมครับผม
นะครับ อ่ะ ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสานตัวนี้ตัวใหญ่นะครับพี่น้อง
ตัวนี้เบียดร้อยหาได้ครับ
ร้อย เออร้อยสี่สิบห้าบวกอันนี้คือผมตีต่ำให้นะครับเด้อ
ครับผม
อ่ะนี่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยงัวทอง อ่ะประกันทองให้นะครับผู้ใดอยากจะได้คลิปนี่ก็ขอได้นะครับเนาะ
ครับมีคลิปตัวท่องทุกตัวครับ
เอออันนี้ อ่ะเดเบิ้งเล็บมันนะครับพี่น้องครับเบิ้งเล็บบ่มีปัญหา อ่ะนี่ เดี๋ยวเด้อ อันนี้ลูกมันบ่นี่
บัวครับลูกลูกตัวนั้นแหละ
โอ้นี่แหม เดี๋ยวจังเบิ่งกันพี่น้อง เอาสามหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับเนาะเออ นี่นะครับเด้อ เลือบ เอาพอดุงไว้ข้างนี้เออนี่อ่ะเบิ้งมุมนี่พี่น้องเออนี่แหละเบิ้งทายยางทาเก้าขา ตัวใหญ่นะครับเนาะเอา นี่เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับผม
พี่ครับมาเอาแม่ลูกพี่ก่อน
โอ้แม่แม่แดงลูกแดงเด้อครับทั้งนี้พี่น้องบัดนี้ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้องครับเอา อยากได้มักตัวใดเบิ้งเอา
ไป ไปหาแม่
เบิ้งทายยางไปน้ำนะครับ โอ้ยมีแต่ลูกเทพตัวนี้
มีแต่ลูกเทพด้วยครับตัวนี้ลูก ลูกสาว
โอ้ลูกสาวของแม่นี่เด้อครับเด้ออ่ะนี่ตัวบักย่างแดงเลยนะครับเนาะเออ นี่นะครับลูกลูกจะเดือนแล้วครับลูกพ่อใดเอ้ยเดี๋ยวได้ลูกเอาไอ้นั่นไปเลยไปลูกไปทางนี้เลย
โอ้ยลูก ลูกห้าหกเดือนแล้วครับ
เออลูกห่าหกเดือนลูกพ่อใดครับเนี่ย
ลูกอันเพิ่นว่าลูกพริกแดงเนี่ยครับมันบ่มีใบดอก
ลูกพริกแดงนะครับห่าหกเดือนแม่ท้องไปครับ
แม่ผสมได้เดือนกว่าแล้วครับผสมล็อกกี้ไว้ครับผม
แม่ทับ แม่ทับล็อกกี้ได้เดือนกว่าแม่ไส้
ครับแต่ว่าพอท่านตรวจบ่ได้ประกันท้องเด้อครับตัวนี้
แม่ลึกๆใส่ร้อยสี่สิบนะครับเนาะ
ครับผม
เอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้สามสิบเก้าห้าร้อยครับ
เฮ้ยสามสิบเก้าห้าร้อยว่าสันพี่น้องครับ <laughs> ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อตัวย่างแดงย่างหนาแล้วก็แม่ย่างลึกแม่กระทับให้แล้วนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่ใส่ร้อยสี่สิบเอาแม่ตัวลึกๆนี่แหละครับ นี่บดๆนะครับเนาะ
ครับโบดดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ
สามหมื่นเก้าห้าร้อยพี่น้องครับเอาบ่เอานี่แหละอ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะเบื้องแนวหลังเอาเบื้องมุมสูงพี่น้องบัดนี้ ดูมุมสูงเป็นงัวบดเด้อครับ
ว่าโบดดีครับ
เออ สามสามสิบเก้าห้าร้อยพี่น้องเอาเบื้อง เบื้องเอาเอาเบื้องทายยางนะพ่อบัดนี้ เอาพอเดินบัดนี้ อ่ะ
โอ้ยเวทมนต์ก็มากวนรู้ว่า
นี่ ตัวน้อยๆเมียงไม่อย่างนั้นกวนจะเมีย ตัวผูน้อยนะครับเนาะเอ้ยเบื้องทางนี่บ่มีปาดบ่มีดังนะครับเนาะนี่สามสิบเก้าห้าร้อยพี่น้องจะได้แม่นี่แหละครับผมทับให้แล้วครับกับตัวนี้นะครับลูกเพิ่น โอ้แดงบักคักนะครับพี่น้อง นี่นี่เอา เอาไม่เอาชอบไม่ชอบนะครับพี่น้องเบิ้งมุมกวางๆน้ำตำหนิบ่มีนะครับไผสงสัยก็ให้ถามอีกนะครับเนาะ
ครับผมจังโน้มจริงนี่บ่ได้ถือเป็นตำหนิได้ครับ
บ่ถือว่าเป็นตำหนินะครับเนาะ
ขันผู้ใดถือจังถามนายหนูอีกเที่ยนึงครับ
จังถามเอานะครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะพาดูคู่ต่อไป
เอามาเอาอันทุ่มเอาไว้ปิดท้ายซะนี่
ปิดท้ายใส่พี่น้องลูกเทพบักหนาเลย นะครับ นี่
ไปไป
เอาลูกขึ้นลูกลูกขึ้น
ลุกขึ้นอีละ
อันนี้ก็ลูกตัวแม่ด้วยครับพี่น้องเด้อ
ลูกตัวแม่ตัวนี้ซื้อสองได้สามได้ครับนี่
อันนี้ซื้อสองได้สามเอาลูกจักเดือนละครับ
หวยลูกว่าห้าหกเดือนแล้วบ่ครับ
ห้าหกเดือนแม่ท้องจักเดือนครับ
แม่ท้องสี่เดือนไหมครับ
อันนี้แม่ท้องสี่เดือนตัวนี้ก็ประมาณห้าหกหกเดือนได้เลยพี่น้องครับท้องสี่เดือน
แม่แม่ท้องอหย่างก่อน โรเบิร์ต วาย แซด สองหนึ่งห้า
อโลเบิร์ดไวเซสองหนึ่งห้านะครับเนาะ
ครับผม
อ่า
ลูกสาวนี่ไม่มีใบครับผม
ลูกตัวที่ไหนครับของแม่นี่
ลูกในท้องบ่ครับเฮ้ยตัวนี้
ในในในท้อง
ในท้องสองสามไปนี่แหละครับ
สองสามไปนี่แหละครับพี่น้องเอ้า
แม่นผมก็
นี่แหละ
บ่ได้เลี้ยงมาแต่น้อยเนาะ
คู่นี่ก็ใส่ก็ถือว่าเบียดร้อยสี่สิบด้วยครับแม่เพิ่น
แม่นครับ
นะครับเอาสองได้สามนะพี่น้องคู่นี่เปิดเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสามครับตัวนี้
สี่หมื่นสามนะครับพี่น้องเด้อเอาเนี่ยสี่หมื่นสามอันนี้คือแม่ท้องพี่ผู้ใดอยากจะแยกดีถามเอาเด้อครับเด้อ
ครับผม
อยากแยกถามเอาตัวไหนนะครับเนาะ
สี่หมื่นสามต่อรองได้อีกครับผม
สี่หมื่นสามต่อรองได้อีกนะครับเนาะ นี่ เบิ่งนะครับพี่น้องสี่หมื่นสาม แม่ท้องนมกะ บ่มีติงทั้งแม่ทั้งลูกหรอกครับพี่น้องครับนี่นมโมติงหางไม่ดอกไม่แซม อ่ะเบิ่งอ่ามุ้งไกลๆน้ำพี่น้องครับ สี่หมื่นสามเออเอาพอย่างมาเลยครับ
ลูกคนงามอยู่เด้เลี้ยมตัวดีอยู่เด้
เดิน เลี้ยมตัวดีด้วยครับพี่น้องครับลูกตัวแขนดีอยู่ คอขาแข้งขาดำๆนะครับเนาะนี่ เบิ่งมุมนี่นะครับ เออ นี่เดี๋ยวเบิ่งอีกข้างหนึ่งกันพี่น้องเออนี่ นะครับเนาะนี่เบิ่งทายยางสี่หมื่นสามพี่น้อง อ่ะแม่กระทองแล้วนะครับเนาะ เอาเด็ดเด็ด ตอนนี้ว่ามีนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่าเด็ดยังไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวจะพาเบิ้งคูนี่ป่ะนี่
ผู้นี้บาทนี่มา
ย่างเด็ดเลยพี่น้องครับแม่อ่าเท่านะครับเนาะให้ลูกดีย่างแดงแดงหนาบอกไง
แม่เท่าเครื่องแดงพร้อมได้พี่น้อง
แม่เท่าเครื่องแดงพร้อมนะครับเนาะ
ครับ
เออ แม่เท่าเครื่องแดงให้ลูกย่างหนานะครับ พี่น้องครับ
ลูกไผ่ฮะ
ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกก็สิว่าหกเดือนหรอบ่ครับ
ห้าเดือนหกเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ จักลูกไผ่เด้อครับนี่ผมบ่ได้ใบมานำ
อันนี้ลูก ลูกว่าหูจักพอแต่ว่าตัวหนาแม่ทับหรือท้องไป
แม่ท้องสี่เดือนครับล็อกกี้ครับผม
โอ้ แม่ท้องสี่เดือนกับล็อกกี้นะครับพี่น้องเอา อ่า นี่นะครับเด้อ อ่ะนี่นะครับเนาะ
อันนี้เป็นงัวลูกแรกครับลูกสองในท้องครับ
เป็นงัวลูกแรกลูกสองในท้องอันนี้แม่กับท้องคือกันนะครับเด้อนี่
แม่ท้องคือกัน
เบื้องโตลูกเพิ่นครับพี่น้อง
แต่ว่าลูกเพิ่นสุดยอดประกันลูกแท้เด้อครับมันกินนมอยู่
ให้ลูก ลูกบดนี่หนาเด้อครับพี่น้อง แม่ท้องจะเดือนแล้วครับอันนี้
สี่เดือนครับ
สี่เดือนคือกันเด้อครับพี่น้อง อ่ะแม่ใส่ประมาณร้อยสามสิบกว่านะครับเนาะ
ครับผม
นี่ ลูกกับแม่ใกล้จะซ้ำกันแล้ว อ่ะอันนี้ลูกแท้ๆเด้อครับเด้อพี่น้อง
ลูกแท้ๆน้ำนมเพิ่นดีดียามกินนมเปียกเบิดเด้
อันนี้นมน้ำนมดีเอา คูนี่นี่นายนุเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดให้พี่น้องสี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้านี่พี่น้องตะลูกกับเท่าไหร่เดี๋ยวตัวนั้นพี่น้องเอา
ครับ
นี่ตะลูกกับสามหมื่นเอาตีตัวนั้นหมื่นเก้าซะนั่น
แม่นครับ
เอาจังสั้นก็ได้พี่น้องครับ
ประกันท้องพร้อมเด้
เออ ประกันท้องไหมพี่น้องคือง้อท้องเด้ นี่ หนาๆใหญ่ๆนี่แหละครับผม เดี๋ยวถีเบิ้งตัวแม่เพิ่นนะครับเด้อ ดูชัดๆทั้งนี้ อ่ะนี่นะครับเด้อตัวแม่เพิ่นเนี่ยสี่หมื่นเก้าได้หนาๆแบบนี้แหละครับ
ครับ
แม่ท้องนะครับเนาะ ย่างลึกเลย
นี่แหละงัวไทยพี่น้องเอ้ยใส่พอดีๆเข้าไปก็ออกมางามมือเอา
ครับ บัดนี้รุ่นลูกโตของตัวนี้สิใหญ่หนาครับพี่น้อง
แม่นครับ
เออนี่เอาเบิ้งมุมนี่นะครับสี่หมื่นเก้า เอาไม่เอาชอบไม่ชอบนะครับเนาะพี่น้องเบิ้งเอา นี่ กระโพดโพดดอกพี่น้องเอาลูกมากระไดใหญ่ครับ อ่ะ นี่เด้อเอาเขาคอกซะพอ มันจะเขาคอกพี่น้อง
ไปเขาคอกบานนี่
หมดแล้วเนาะครับ
เหมือนละครับแปดเบอร์มื้อนี้พี่น้อง
มื้อนี้มีแปดเบอร์ตะวางงัวมาเรื่อยๆเด้อครับเด้อพี่น้องราคาก็
เขาออกทุกมือครับ
จัง ที่เห็นไปนั่นแหละอยากได้ก็มาเอานะครับ
ครับผม
นี่คอกแห่งสาซ่านห้อยปูนขาวให้ทุกอาทิตย์ครับพี่น้องอยู่นี่
แม่นครับ
พูน เห็นบ่
ฉีดยาฆ่าเชื้อเก็บขี้ทุกมือครับ
ครับผม อ่ะนี่มาเลือกเอามักแบบไหนเนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ของนายนุฟาร์มกับมีให้แค่นี้ครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ